Welcome to Feedpod.
Feedpod ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมเมาส์ร่วมขายอนิเมะกันให้ถึงใจ คุณกำลังฟังรายการเป็นแฟนกันเมะซีซั่น4 The Square of Otaku
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุกครับ
แซนครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเป็นแฟนกันเมะ RESALE
เย้
พื้นที่มันๆสำหรับพระอนิเมะที่อยากขายแต่มันขายไปแล้วในรายการเป็นแฟนกันเมะเราก็เปิดโอกาสให้คุณได้แบบมาเมาส์อนิเมะเรื่องนั้นอีกหนึ่งครั้งเพิ่งมาสังเกตนะว่า
ครับ
list ที่เราอาจจะมา ReSale ในตลอดเดือนตุลา3ตอนเนี่ยมาจาก3ซีซั่นนะไม่ซ้ำกันเลยนะถ้ารอบที่แล้วซีซั่น3รอบนี้ครับเป็นด้อมอนิเมะที่มาจากเป็นแฟนกันเมะซีซั่น2แล้วผมคิดถึงพวกเขามากเพราะว่าผมจำได้ว่าแฮชแท็กนี้มันเป็นปรากฏการณ์นะครับวันนี้ผมอยากจะรู้ว่าแฟนดอมเป็นยังไงกันบ้างในวันนี้ครับเป็นแฟนกันเมะ
ครับ อ่า
ReSale ก็ขายอนิเมะไอดอลอีกหนึ่งเรื่องนะที่มาจากเกมเหมือนกันเราเปรยๆในนู้นว่าเป็นเรื่องที่สู้ชีวิตเหมือนกัน Ensemble Stars นั่นเองครับ
อ่า
สู้ชีวิตทั้งเหล่าไอดอลนะครับทุกๆวงแฟนคลับที่เล่นเกมกันเนี่ยก็สู้ชีวิตกับกาชาเขากันไปต้อนรับแฟนดอมทั้ง3ท่านนะครับคุณเกลคุณอะตอมและคุณจี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจี้เป็นยังไงบ้างครับพอรู้ว่าได้กลับมาอันซึตะอีกครั้งหนึ่ง
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าตรงๆก็คือเหมือนกับห่างหายจากด้อมนี้ไปพอสมควรเหมือนกันตั้งแต่แบบตามอย่างอื่นแต่พอแบบพอได้กลับมาก็แบบจะชวนอะตอมเลยแบบอะตอมกลับมาขายกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ๋อ
ประมาณนั้น
คุณอะตอมไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นปีแล้วนะโอ้ยเป็นไงบ้างช่วงชีวิตนี้
สบายดีค่ะ
ยังเมนฮงคุโตะซังอยู่หรือเปล่า
ยังเมนอยู่ค่ะยังเมนอยู่
ยังเมนอยู่ใช่ไหมสวัสดีคุณเกลครับผม
สวัสดีค่ะ
เราเจอกันมาจริงๆเคยเจอรายการนี้หรือยังฮะ
ก็เคยเจออยู่ค่ะแบบเคยไปนั่งฟังอยู่
วันนี้ก็ได้มานั่งเมาส์เอง
เขินเลย
เขินเลย เดี๋ยวผมจะเขินมากกว่านี้เพราะผมจะเก็บตกคุณเกลนะครับเนื่องจากว่าคุณมาเป็นครั้งแรกนะครับสองคนนี้เขาเคยมาเมื่อปีที่แล้วเพราะงั้นผมจะถามคุณเกลกี้เลยว่าคุณเมนใครครับ
อุ้ย อ๋อ ค่ะ อุ้ยคำถามมาก็ยากเลยเหรอ
<laughs> คุณเมนใครครับลองถ้าเมนมันเยอะขนาดนั้นลองขายสักคนหนึ่งดูสิฮะ
อย่างแรกเลยนะคะคือคนที่เราตั้ง list เราไม่ได้เป็น main จริงๆแล้วเรา main ของคนเรา main คนที่ชื่อว่า <laughs> ฮาคาเสะคาโอรุค่ะเขามาจากวงอันเด
ทำไมครับ อ๋อ ทำไมคุณพูดแล้วว่าดูตะกุกตะกัก
ถึงกับลกกันเลยทีเดียว
ฮัน ฮันแน่
ฮันแน่เลย
ฮันแน่อะไรคะก็เป็นเขารู้จริง
อ้าวทำไมคุณถึงเมนเขาทำไมคุณถึงเมนเขา
ๆก็จริงๆตอนแรกอะคือไม่ค่อยชอบคาแนวขี้หรี่เลยแต่ว่าพอได้ไปนั่งอ่านเนื้อเรื่องแบบอ่านเรื่องราวของเขาไปสักพักก็แบบเออจริงๆแล้วเขาก็
อ่า
เป็นคนดีนี่หว่า น่ารักดีแล้วก็ชอบไปเลยค่ะ
อ๋อ เอาเป็นว่าถ้าคุณคาโรอยู่ตรงหน้าอยากจะพูดอะไรกับเขาฮะ
เอ้ยไปเดทกันไหมคะเดี๋ยวพาไปกินแพนเค้ก
เฮ้ย
ชวนเดตแล้วชวนเดตแล้ว
ชวนเดทซะแล้วชวนเดทซะแล้วนะครับเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมถามอีกอันหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับอาจจะขออภัยนิดนึงนะครับผมที่อาจจะอันนี้เกินไปนะครับ คือถ้าหากคุณเซนะอิซึเมะนี่อยู่ตรงหน้าอยากพูดอะไรกับเขาไหมครับ
เลือกหล่อได้ไหมอะ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม
เลือกหล่อได้ไหม
ปากไม่ตรงกับใจเลยอ่ะ
<laughs> ผมไม่กวนคุณเกลอะไรมากกว่านี้แล้วป้ายยาเพลงที่ชอบหน่อยฮะ
เพลงที่ชอบอะคะเฮ้ยตอนนี้ชอบหลายเพลงเลย แต่ตอนนี้ต้องยกให้เพลง Sustain Memory ค่ะ เป็นเพลงที่เขารู้เป็น center ค่ะ แล้วเพลงเนี้ยเขาอะแต่งให้พี่สาวของเขาที่แต่งงาน
อ๋อ อืม
แบบความหมายดีมากๆ แล้วก็ทำนองเพลงก็ดีมากๆเหมือนกัน
ครับ
ฟังกี่ทีก็เอ้ยน้ำตาจะไหลเหมือนได้เห็นเมนเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อ่า เนี่ยคุณแซนเขาจะมีอารมณ์นี้เวลาที่เขาตามไปเรื่อยจะเห็นพัฒนาการของเมนที่เขาชอบถามเรื่องฉากในอนิเมะหรือว่า
อืมอืมอืม
story ที่ชอบหน่อยฮะขอสักเรื่องหนึ่งขอสักตอนหนึ่ง้
อู ยกมาก็ก็เยอะใช้ได้เหมือนกันนะคะถ้าเอาแค่ในเมะอะคือชอบฉากที่พวกทิกสตาร์แข่งกับฟีเด้อะก็นั่นแหละเป็นฉากที่ชอบที่สุดแล้ว
ผมรู้สึกว่าลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าสองวงเขาก็ทำไม่ดีก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่แบบบีบคั้นเหมือนกันอ่ะคุณเกลสะสมอะไรบ้าง
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว
ไม่ตายแล้ว
เยอะเหมือนกันนะคะ
เออขออนุญาตสัดส่วนระหว่างคาโอรุกับเซนะอิซึมินี่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันฮะ
อุ้ยตายแล้วเมื่อก่อนจะเป็นคาโอรุเยอะกว่าแต่ว่าตอนนี้อยู่ดีๆเซนาอิซึมิก็ตีตื้นขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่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 คุณเกลสารภาพมาเลยอยู่ๆมันก็ตีตื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว
ตอนนี้ก็คือที่ตีตื้นมาเลยก็คือจะเป็นพวกของจำพวกตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอ้าวทำไมอยู่ดีๆมีจำนวนเท่ากันแล้วล่ะ
อ่า
ตอนแรกจำได้ว่ามีแค่คาโอรุตัวเดียวอยู่นี่นะแล้วทำไม มีอิซึมิขึ้นมางงมาก
นะ นะ
ค่ะ
ทีนี้นะครับขอถามทั้ง3ท่านเห็นว่าหลายๆอย่างเริ่มกลับเข้ามาอะไรที่คุณขอไว้เนี่ยเริ่มจะมาหลายอย่างประมาณปีที่แล้วมีคนขอเรื่องกลับว่าห้าประหลาดหรือโกคิจินขอให้กลับมาวงฟีเน่สมาชิกเก่าอยากให้กลับมารวมตัวกัน
แอบยกมือ <chuckles> รอโกคิจินนานมาก
แอบยกมือว่า เป็นคนที่รอครับเป็นไงบ้างฮะ
พูดสั้นๆคืออิ่มค่ะ
อิ่มนะ
<chuckles> อิ่มมากอิ่มอกอิ่มใจอิ่มน้ำตากันเลยทีเดียว <chuckles>
เออมีอะไรอยากได้อีกไหมครับ
โอ้ยที่อยากได้ราคาตอนนี้ที่อยากได้ก็จะเป็นซับไทยค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
พอจะมีผู้ใหญ่ใจดีเอา LC มาทำซับไทยให้หน่อยได้ไหมเพราะว่า
อ่า
มีแฟนๆหลายคนก็รอซับไทยเหมือนกัน
ทุกวันนี้หาดูไม่ได้แล้วนะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อัปเดตล่าสุดดูยากมากนะคุณอะตอมฮะอยากได้อะไร
ใช่
ในเมื่อเขามีโกคิจินเนี่ยเขาได้อนิเมะที่เกี่ยวย้อนอดีตเกี่ยวกับพวกเขาแล้วก็แบบว่าพิกซาเนี่ยก็มีเหมือนกันก็อยากจะให้แบบว่าเจาะลึกของทั้งสี่คนสักนิดนึง เพราะว่าทางพิกซาเนี่ยก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเมื่อช่วงสมัยที่ปีหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ในอเมตัวหลักภาคซีซั่น1เนี่ยก็จะแบบเล่าออกมาว่าเขาตั้งวงมาได้ยังไงเขาเล่านิดหน่อย
ใช่ค่ะรายละเอียดของมันเนี่ยจะมีเยอะมากกว่านั้นในอนิเมะตัวหลักเนี่ยจะแบบว่ารวบรัดให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วค่ะ
เอาผมรอกันผมอยากรู้ว่าสี่คนนี้เจอกันได้ยังไงถามคุณเกลบ้างดีกว่า
อืจริงๆตอนนี้ก็ มันเขาก็ประกาศไปแล้วอะค่ะสิ่งที่อยากได้ มันจะมีประกาศเพิ่มมาว่าของช่วงปีหน้าค่ะช่วงประมาณเดือน3อะค่ะจะมีอนิเมะย้อนอดีตอีกอันหนึ่งเหมือนกันเป็นตอน Checkmate ซึ่งเป็นเกี่ยวกับวงไนท์อะค่ะเราก็แบบชอบวงไนท์อยู่เหมือนกัน
ชาวด้อมจะได้อิ่มน้ำตากันอีกรอบหนึ่ง
แล้วทุกคนอยากได้อะไรกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือแฮชแท็กเป็นแฟนอันสึตะก็ยังใช้ได้อยู่โอเคเราห่างหายไปปีกว่าหลายๆอย่างก็เริ่มเพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งในนั้นที่เราได้ทันกัน Ensemble Star Road to Show Movie ของอันสึตะที่ เข้าไทยมาแล้วพวกคุณได้ดูกันไหมครับ
แน่นอนค่ะเรื่องนี้ไม่พลาด
แน่นอนค่ะ
ไม่พลาดค่ะ
ให้ดูกันได้ดูกัน
นั่ง นั่งอยู่กับพี่เกลด้วยกันเลยวันนั้น
ผมก็ได้เข้าไปนั่งดูด้วยรู้สึกว่าดูจอใหญ่รู้สึกปลื้มปิ่มอ่ะปลื้มปิ่มไปกับเรื่องราว
ใช่ค่ะอิ่มมาก
นะ
อิ่มมาก
พอจะมีใครเล่าได้ไหมครับว่าเรื่องราวของ Road to Show นี่เขาเล่าอะไรบ้าง
ตัว Road to Show เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวหนังของไอดอลของ ES เนี่ยค่ะได้ถ่ายทำอะไปขึ้นงานใหญ่ที่นิวยอร์กค่ะจะมีตัวละครใหม่ในเรื่องเพิ่มมาเป็นตัวเสริมใน ตัว movie ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องของ
อ่า
งานประกาศรางวัล
ใช่ค่ะเป็นงานประกาศรางวัลของเกี่ยวกับพวกหนังที่มาโคโตะเนี่ยได้เป็นตัวเอกถึงสองเรื่องเรื่องหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับหนัง กังฟูค่ะ
โอ้
ชื่อของภาษาไทยนี่เราก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่มันจะเป็นโชเคนโชจูโซเคนค่ะ ส่วนเรื่องที่สองมาโคโตะเนี่ยจะเป็นตัวเอกคู่กับอิซุมิ
เกี่ยวกับพ่อบ้านใช่ไหม
ชื่อเรื่องใช่ค่ะเป็นพ่อบ้านในยามนิรันดร์ค่ะ
แต่ผมเห็นเรื่องแรกที่คุณอะตอมกล่าวถึงมาเนี่ยหลายคนบอกว่าแตกแตนมากในหลายๆความหมายทั้งโฮกุโตะของคุณมาโกโตะที่ถอดแว่นหรือแม้กระทั่ง
<laughs> ยูรุ
ยูซุรุซังกับแววตาที่ดุดันนั้นหลายคนว่าแตกแตนมาก
มาไม่กี่วีก็คือโอ้
โอ
ในตัวของโลกทูโซเนี่ยยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เลกับริสึเป็นตัวเอกคู่กันค่ะ
อ่า
พี่จี้
อ้าวต้องให้เขาเล่าต้องให้เขาเล่า
อุ้ย ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเรื่องแนวแบบออกแนวแบบแฟนตาซีหน่อยค่ะเกี่ยวกับยมทูตอะไรประมาณเนี้ยค่ะใจจริงแอบอยากให้เอาอันนี้มาทำเป็นอนิเมะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเนื้อเรื่องที่จากในเกมค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็น่าติดตามประมาณหนึ่งก็เลยแบบSE น่าจะเอาตรงนี้มาทำเป็นอนิเมะให้ดูบ้างนะ
ของการเห็นด้วยเลย
เออ
อุตส่าห์บอกว่าอุ้ยในเรื่องของมันเนี่ยแบบว่าเป็นการทำหนังเลยนะ
เขาอยากจะให้มีหนังแยกแต่ละเรื่องมาเลยแฟนดอมเขาอยากดูเหมือนกัน
อาจจะได้เห็นมุมของทุกๆคนที่แสดงหนังอยู่ตอนนั้นก็คือว่าจะอาจจะคนละมุมไปเลย
ใช่ค่ะ
ภายในโลทูโชเองก็เรียกได้ว่าแอคชั่นไม่แพ้กับหนังข้างในเลย
<laughs>
ใช่ค่ะแบบโหบูมากเรียกว่าดูหนังบูอยู่
ครับมันมีหลายๆอย่างมากทั้งอะไรนะมีหนัง
ปีนตึก
ปลากุ้งอ่ะ
แข่ง เอ่อ
บาสเกตบอลมาเต็มค่ะ
แข่งสเก็ตบอร์ดอันนั้นนับไหม ได้ข่าวว่า
สิ่งที่ใครๆสิ่งที่ใครๆก็ชอบ
ถือว่าเป็นซีนน่ารักน่ารักได้ไหมนะ
อืม
มันเป็นซีนน่าจดจำ
ต้องให้เครดิตคนนี้จริงๆ
เป็นไงครับตรงนั้นอึ้งไหมครับ
<laughs>
<laughs>
แต่เจ้าคุณแซนว่าที่เล่ามาเนี่ยแค่น้ำจิ้มนะคะ
เฮ้
โอ้โ
แค่
ย
ห
ต้องไปดูจริง
ประมาณ 10%ของเนื้อเรื่องทั้งหมด
ๆแต่ว่าหาดูยากมากตอนนี้ก็ตั้งแต่หมดสัญญาไปก็หายากนะไม่รู้ว่าจะได้วาสนาโปรดิวเซอร์ไทยเมื่อไหร่จะได้ดูด้อมอันซึตะมีอะไรอัปเดตบ้างแล้วช่วงนี้
ครับ ใช่
อย่างที่เล่าไปตอนต้นรายการก็คือจะมีอนิเมะภาคแยกของช่วงอดีตค่ะสมัยสู่หนึ่งที่จะมีแบบอดีตของแต่ละวงแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ฉายไปแล้วก็จะมี Element ที่จะเป็นเรื่องราวของแบบห้าประหลาดว่าแบบก่อตั้งขึ้นได้ยังไงทำไมถึงแบบมีห้าประหลาดเกิดขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีอีกภาคนึงก็คือภาค Crossroad เป็นภาคของ Dead Man ซึ่งเป็นวงเก่าอีกวงหนึ่งเหมือนกัน ที่น้องเกลบอกไปก็จะมี
เป็นของวงเชสที่เป็นวงก่อนหน้านั้นของไนท์อะค่ะ
สามารถติดตามกันได้เขาลงทางไหนฮะ
ตัวอนิเมะย้อนอดีตเนี่ยจะฉายในchannel ของ Official เลยค่ะคือ Unstar Channel ค่ะ
ผมเมานิดนึง ผมเห็นแบบข่าวโปรโมทเข้ามาเห็นแบบอนิเมะหลายภาคเพราะว่าเขาใช้แบบ 3D ทั้งเรื่องในการสร้างอนิเมะแล้วแบบโอ้น่าสนใจดีอ่ะก็คงจะคล้ายๆที่ผมเคยดูพอผมเห็นโปสเตอร์ไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกแบบเหมือนเห็นโปรดิวเซอร์เริ่มแซวๆกันอ่ะว่าเหมือนเป็นละครหลังข่าวมากโดยเฉพาะไอ้ตรงโปสเตอร์ของอะไรนะ
Crossroad เหรอคะ
คอสโรดอ่ะโคตรละครหลังข่าวเลยคือแบบใครดูแล้วมีกั้นขำกันบ้าง
ตอนแรกเห็นก็แบบแอบเอ๊ะเหมือนกันนะแบบเอ๊ะคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นที่ไหน
เออแล้วพวกเกมละฮะช่วงนี้มีอะไรอัปเดต
ตัวโปรเจกต์ของอันตุตะเนี่ยก็เพิ่งเข้าช่วงปีที่8พอดีเลยค่ะของอฟชเนี่ยจะเป็นการออกอัลบั้มใหญ่เลยก็จะมีมาเรื่อย
อืม
อย่างเช่นตอนนี้ ที่เข้าเกมก็จะเป็นของฟีเน่ค่ะ
เพิ่งวางขายไปไม่นานนี้เลยค่ะที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็จะมี KCB Double Face Rabbit แล้วก็ฟีเน่ค่ะต่อจากนี้ก็จะมาเรื่อยๆเลยไปถึงปีหน้าเลยค่ะอัลบั้มนี้
ราปิดค่ะ
แล้วที่น่าตื่นเต้นกว่าก็คือวงเก่าๆมีเพลงโซโล่ใหม่ด้วย
ใช
อ้าวเป็นโซโล่
่
ใช่
ใช่รอติดตามเพลงโซโล่ใหม่เลย
อืม
ส่วนที่อัปเดตเพิ่มมาอีกก็จะเป็นแอปพลิเคชันใหม่ของอันซึตะซีรีส์
แอปใหม่
ใช่ค่ะแอปใหม่
ใช่ค่ะ มันจะเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
แอปสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ ช่วงวันโกหกที่ผ่านมาเนี่ยค่ะอพชเคยประกาศขายของประมาณแบบว่าเป็น training ค่ะจนตอนนี้ประกาศเป็นจริงแล้วก็ออกมาให้โปรดิวเซอร์ทุกคนหรือว่าคนที่ไม่เคยได้เล่นอันตุตะแต่ว่าชอบในการออกกำลังกายเนี่ยได้ใช้แอปนี้กันค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นแอปออกกำลังกาย
ใช่ค่ะชื่อ Ensemble Training ค่ะ
แล้วผมสืบมาว่าหลังจากที่รายการ on ไปเนี่ยนานๆเข้าผมก็เริ่มเห็นแบบว่าเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับเกมมากขึ้นทั้งเปิดเซิร์ฟ global ว่าเป็นภาษาอังกฤษอีเวนต์หลายๆอันที่เข้ามาเสริมอะไรพวกเนี้ยไปเรื่อยๆล่าสุดก็มีโคนันใช่ไหมในเซิร์ฟเกาหลี
ตัวเซิร์ฟ global เนี่ยจะอัปเดตช้ากว่าเซิร์ฟจีนและเซิร์ฟเกาหลีนิดหน่อยค่ะแต่ว่าจะมาแน่นอน
มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งในฝั่งของเซิร์ฟญี่ปุ่นผมอยากรู้อ่ะไอฟังก์ชัน ที่มันเป็นโทรศัพท์อะฮะ
อ่า จะเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาค่ะถ้าจะเป็นตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดไปเลยเนี่ยคือมันจะเป็นไอดอลเนี่ยจะโทรมาในยามเช้าที่เราตั้งปลุกเอาไว้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหมือนแอปนาฬิกาปลุกอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
แล้วพวกคุณมีประสบการณ์อะไรกับการโทรปลุกอย่างนี้ไหมฮะ
อ่าแจ้งเตือนขึ้นค่ะแต่ยังไม่มีเลย
อ๋อ
ตื่นไม่ทันค่ะ
อันนี้คือตื่นมารับไม่ทัน
ตื่นไม่ทัน
ตื่นมารับไม่ทัน
ตื่นไม่ทัน
แบบเออ
ตื่นแล้วนอนต่ออะไรเงี้ยค่ะจบ
ฟังเขามาหา
อ๋อ
ก็จะตั้งทำไมนะ
เออว่ะ
เอ้ยบางทีก็อาจจะตั้งไว้เพื่อว่าบางทีเราอาจจะโชคดี
ไอดอลที่เขาโทรมานี่คือสุ่มๆเลยใช่ไหมว่าใครจะโทรมา
ตุ่มค่ะ
คุณฟุกเชื่อไหมว่าตั้งแต่ฟังก์ชันนี้เข้ามาเนี่ย
อืม
เมนโทรหาเราแค่ครั้งเดียว
โอ้ย
เอา โทรหา
โหพ่อประคุณลุนช่อน
ครั้งเดียว โอ้
ครั้งเดียว
โอกาสโอ้แล้วไอดอลมันมีหลายคนนะเนาะ
ใช่ค่ะ
หลายคนก็เลยวนวนวนกันไปแล้วกว่าเมนมันจะออกมา
โอ้โหรู้สึกมีเสียงเยอะมากจากที่เคยนั่งไล่ดูประวัติการโทรมาของไอดอลก็คือแบบโอ้เยอะจัง
คือไอดอลมันมีเยอะก็จริงนะคะแต่แบบหลายๆคนแบบโทรหาเราว่าแบบสองครั้งสามครั้งแต่แบบมันเจ็บใจตรงที่ว่าเมนอ่ะคุณฟุกโทรมาครั้งเดียวแล้วก็แบบไม่โทรมาหาอีกเลย
อืม แล้วไม่โทรมาอีกเลย
โอ้โห
จอลาลีไปเลยเมนคนอื่นเนี่ยก็โทรมาแทนเพราะเป็นห่วงเราเห็นเราเป็นโปรดิวเซอร์ไงมีแต่คนจะลุมโทรหา
ใช่
ไอด
มันก็
ใช่
อลที่รักเรา
ต้องมีบ้างเราอ่ะเป็นคนสวยอยู่แล้ว
<laughs>
นึกซะว่าเราแบบสวยมากมีแต่ผู้ชายโทรมาแล้วผมไปเห็นเขารีวิวกันส่วนใหญ่ว่าโทรมามีแต่แปลกๆแบบบางทีโทรมาแบบเหมือนจะ service เราบางทีโทรมาแบบปรึกษาบางทีโทรมาแบบโทรอะ
โทรเฉย
บางคนก็โทรมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องค่ะเหมือนเมนเราแถวๆเนี้ยแหละค่ะ
ฮะ
ชอบเจอแต่ผู้ชายโทรมาแล้วบอกว่าเรารับสายช้า
โอ้ย
ฮะ
นี่ก็ว่ากดรับทันทีที่โทรมาเลยนะแล้วช้าอีกเหรอ
อุ้ย
ๆอุ้ยใครกันนะ
ใครไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ก็เอาเป็นว่าก็เป็นฟังก์ชันดีๆนะฮะที่โปรดิวเซอร์เขาได้มาหลังจากที่เขาเล่นในเซิร์ฟญี่ปุ่นอาจมีหลายๆอย่างเลยนะครับที่ทุกคนผจญชนโชคกับ กาชามีใครแบบได้สมหวังแบบ SSR สมหวังเมนกันบ้างไหม
ดูจากความเงียบแล้ว
ทำไมพวกคุณ
ถึงจะไม่ได้บอกว่าไม่ได้ดีนะเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีอยู่เดือนหนึ่งที่โคโคโตะเนี่ยออกมาสามใบในเดือนเดียวเป็นใบที่ยังไม่มีแล้วก็ว่าใบที่ต้องการเพิ่มด้วยแล้วก็คือแบบโอ้สามใบในเดือนเดียวเลยนะ
อ่ะ อืม
เป็นเหตุการณ์ช็อกที่ดีใจนิดหน่อย
ดีใจนิดหน่อยเขาออกมา3ใบเลย
ปกติไม่เคยได้ขนาดนี้
ก็จังหวะนี้ก็ทำให้รู้ว่าเมนเริ่มรักโคกุระตอมเข้าไปแล้ว
ในขณะที่อะตอมเมนออกมาสามใบนะคะของเรานี่คืออันเดดออกมาทุกคนค่ะยกเว้น
ครับ
leader เขา
เอา แล้วคนนั้นเป็นคนที่เมนซะด้วยสิว้าวุ่นเลยทีนี้
แบบ ทั้ง ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
คือ member สามคนแบบออกมาครบเลยนะคะยกเว้น leader เขาคือแบบเธอก็พา leader เธอออกมาด้วยสิ
<laughs>
ไม่พี่จี้เขาอาจจะหาไม่เจอหรือเปล่าแบบ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ดู leader ค่าตัวแพงเฉย
อ้าว leader หายไปไหน
เออ คุณเกลมีอะไรอย่างนั้นไหมฮะ
อ๋อส่วนมากตอนนี้ก็จะมีแต่ผู้ชายหัวเทาอะค่ะออกกาชามาอย่างเดียว
หัวเทา <laughs> ทำไม
<laughs> ดังๆที่บอกว่า
เอ๊ะใช่คน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ในรูปหรือเปล่านะ
อุ้ยไม่ใช่กวางนะกวางที่อยู่ในรูป
<laughs>
ไม่ไม่อันนั้นไม่สีเทาอันนั้นไม่ใช่สีเทานะอันนั้นสีน้ำตาล
อ๋อน้องเกลเขาอาจจะหมายถึงโคงะหรือเปล่า
อ๋อ
เอ้ยเออ
อ๋ออ๋อใช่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 
อืมโคงาโคงา
อ๋อผมเข้าใจผิด ก็เห็นหน้าเหมือนกันก็นึกว่าเขา
ไม่เป็นไรค่ะมุกนี้อพชก็เคยยังเล่นผิดเลย
จริง
<laughs> มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะฮะสำหรับแฟนดอมน่าจะช้ำใจเกินกว่าที่จะแชร์
โอ้โห
ครับเรื่องราวของกาชานี่ว่าใครไม่ได้จริงคุณแซน
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กาชาเกมนี้ก็ตามนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนที่รักในเกมกาชาก็น่าจะรู้นะครับว่าพวกเราคุยกันเรื่องอะไรนะครับ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
จริงครับ
เข้าสู่ช่วงสุดท้าย ของรายการเราแล้วเพราะว่ารายการเราเนี่ยจริงๆมันเป็นรายการย่อ
อาใช่
รายการสั้นเน้นอัปเดตขึ้นมากกว่าเพราะฉะนั้นฮะอยากจะให้ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับขายอันสึตะให้ทุกคนได้ไปตามกันหน่อยนะฮะ
อันสึตะค่ะก็มีเซิร์ฟอินเตอร์แล้วใช่ไหมคะก็เดี๋ยวก็จะมีเวอร์ชั่นบนคอมสำหรับคนที่ไม่สะดวกเล่นบนมือถือด้วยก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ
โอ้
อา
โอ้อันนี้ผมเพิ่งรู้
ใช่ค่ะมีเวอร์ชั่นคอมเป็นทางการแล้ว
แล้วคอมเราคอมใหม่ซะด้วย เอาละ
แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิ เออ
เคยเล่นเกม rhythm บนคอมกันไหมเล่ามันน่าจะมันดีนะ
อย่างเรานี่ต้องอะไรแบบ
เคยแต่เคยแต่ไอโอซูค่ะ
โอสุอย่างเงี้ย
ยังไงก็ต้องย้ำอีกทีว่าตัวอัน Ensemble Star เนี่ยจริงๆมันคือเกมแต่ว่าอนิเมะก็จะมีอยู่มาเรื่อยๆเลยแน่นอนว่าอาจจะต้องมีเพิ่มมาแน่นอนแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆเลยนะคะไม่ว่าจะตัวเซิร์ฟญี่ปุ่นที่เป็นตัวเซิร์ฟแม่หรือว่าตัวเซิร์ฟอื่นๆที่จะเป็นจีนเกาหลีหรืออินเตอร์นะคะก็สามารถเล่นได้กันหมดเลยใครที่ ชอบในเกม rhythm หรือว่าโมเดลสวยๆเนี่ยแนะนำเลยค่ะ
คงพูดเหมือนเดิมเหมือนซีซั่นที่แล้วค่ะว่าอันสตะเนี่ยมีเกม2เกมก็คืออันสตะเบสิกที่เป็นแนวฝึกไอดอลแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเกมแนวดนตรีแนว rhythm ก็สามารถโหลด Ensemble Star Music ได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ แล้วก็ขอฝากอีกนิดนึง จะมีเกมเพื่อนบ้านของ Ensemble Star นี่แหละค่ะ แต่ว่าเกมมันมาสักพักแล้วก็ใครที่แบบเพิ่งเข้าด้อมมาอยากลองความรู้จักด้อมเพื่อนบ้านของอันสตะก็สามารถไปโหลดเล่นได้เหมือนกันนะคะ คือเกม Helios Rising Hero ค่ะ เป็นเกมแนว Turn Based ค่ะ ก็อยากให้แฟนๆอันสตะไปลองติดตามเกมน้องเกมนี้ดูนะคะ
พายกระซิบนิดนึง
กระซิบ
โหลดได้สลิป35ด้วยนะ
โอ้โฮ
โอ้ยฝากไปถึงทีมงานด้วยนะครับว่าถ้าจะมีอนิเมะภาคอดีตเยอะขนาดนี้นะครับผมอยากให้มีตัวหลักซีซั่น2ยังเลย
พอพูดถึง เด็กผู้ชายผมแดงคนนั้นในท้ายซีซั่น1เนี่ย ตัว Official เนี่ยก็เพิ่งประกาศมาเหมือนกันค่ะที่จะเป็นอีเวนต์ในตัวเกมที่จะเป็นวงใหม่อย่างอาคารอยและ KCB ปีหน้าค่ะลุ้นตรงนั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ Happy Element ก็ชอบเซอร์ไพรส์เก่งอยู่แล้วด้วย
จะใช่สู่2อย่างที่เรารอกันหรือไม่นี่ก็อยากให้รอติดตามกันดูสามารถเข้ามาเมาส์กันได้นะครับที่แฮชแท็กเป็นแฟนอาซึตะนะครับหรือทางช่องทางคอมเมนต์นะครับกันได้อย่างเต็มที่เลยอันนี้เป็นพอดแคสต์แล้วเราจะเน้นอัปเดตว่าด้อมถึงไหนแล้วผมก็รู้สึกอิ่มใจละที่ชาวอันซึตะยังหนาแน่นยังศรัทธากับ Happy Element ในทุกๆวัน
<laughs>
แม้ว่าเขาจะมีแบบล้มลุกคลุกคลานกันไปบ้างแต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนย่อท้อกันนะฮะอันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับผมนี่คือทั้งหมดนะฮะของเป็นแฟนเม Re:SALE ด้อมอาซึตะเราในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะ3ท่านนะครับคุณจี้คุณอะตอมและคุณเกลนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
จบแล้วครับสำหรับเป็นแฟนกันเมะ RESALE เจอกันอย่างนี้อีกหนึ่งตอนนะครับในวันอาทิตย์หน้า
ตอนสุดท้ายก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เป็นอนิเมะเรื่องอะไรที่เราจะได้นำกลับมาพูดคุยกันอีกอ่ะใบ้ไว้ก่อนว่าอย่างที่เราบอกไปต้นรายการเนาะว่าทั้ง3ตอนของเป็นแฟนกันเมะ Re:SALE เนี่ยก็จะเป็นอนิเมะที่มาจากเป็นแฟนกันเมะต่างซีซั่นกันทั้งหมด
อืม
อย่างตอนแรกเราก็บอกว่าอ่ะ3ไปแล้วไอนานะ2คืออันสึตะแล้วเหลือซีซั่น1จะเป็นเรื่องอะไรก็ไปรอลุ้นกันได้ในอาทิตย์หน้าครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งหมดนะก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วเจอกันใหม่ครับดูอนิเมะให้สนุกนะฮะแล้วก็เล่นเกมกาชากันให้สนุกนะครับขอให้ไม่เกลือไม่เกลือสาธุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังรายการของเราจนจบ ติดตามข่าวสารและคอนเทนต์ของ Feedpod ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียและติดต่องานหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ทาง feedpod2019@gmail.com ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ